สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลโยนะคะ อยู่ที่โชว์รูมรถมือสองนะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รันนะคะ โชว์รูมของเรามี สอง สาขาค่ะ สาขาแรกนะคะ อยู่ที่อรัญประเทศนะคะ ทางมาตลาดโรงเกลือสาขาที่ สอง อยู่ที่ชลบุรีนะคะ บ้านเก่าซอยสองอำเภอพานทองนะคะ วันนี้โยมีรถมานำเสนอเป็นรถ ISUZU MU-X เครื่อง สามพัน นะคะ ปี หกหนึ่ง ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้เป็นสีเทานะคะ สีเทาเม็กซิกันใครที่ชอบและสวยมากๆเลยอยากได้แบบนี้รถครอบครัวนะคะ เจ็ดที่นั่งไปเที่ยวต่างจังหวัดสบายๆนะคะ แนะนำคันนี้เลย สี่ ขั้นตอนนะคะ อยู่ที่บ้านก็ออกรถได้นะคะ หนึ่ง จองรถผ่านช่องทางไลน์ที่ลูกค้ากำลังมองอยู่นะคะ สอง นะคะ ส่งเอกสารผ่านช่องทางไลน์นะคะ เพื่อตรวจสอบเครดิตฟรี สาม จัดไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว สี่นะคะ ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ เงินบาทเดียวก็ไม่ต้องจ่ายค่าส่ง เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปชมรถคันนี้นะคะ ISUZU MU-X คันนี้ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ ใครอยากได้ไปเลย เป็นยังไงบ้างคะ ISUZU MU-X คันนี้สวยไหม ถ้าบอกว่าสวยนะ อย่าช้ารีบเลยคันนี้ได้ทั้งรถครอบครัวได้ทั้งเอารถเดินทางอเนกประสงค์ทุกอย่างเลยค่ะลูกค้าคะจะไปทั้งกี่คนก็แล้วแต่บอกเลยคันนี้จัดให้สำหรับใครที่ต้องการรถครอบครัวนะคะ โยแนะนำไปคันนี้นะคะ อย่าช้า โทรเลย ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง หก ห้า ห้า หก สิทธิพิเศษขนาดนี้เยอะขนาดนี้ เดี๋ยวจัดให้อยากได้โทรเลยนะจ๊ะ คันนี้นะคะ ย้ำเลยว่าเป็น ISUZU MU-X นะคะ เครื่อง สามพัน นะคันนี้ รถปี หกหนึ่ง ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้เท่านั้นเลยนะจ๊ะ ใครอยากได้รีบเลยนะจ๊ะ เพราะว่า สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โยด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สินค้ามีจำนวนจำกัด ก็มีจำกัดไหมจ๊ะ มีคันเดียวที่เข้ามาวันนี้เลย โอเคปะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญรถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย